เมื่อดีมและเอวาจะต้องมาสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเพื่อเอาชีวิตรอดจากราชาในเกม เอส ซี พี มาดูกันว่าเราจะรอดกันไหม
คนวันนี้เรามาอยู่ในเกม เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด กับเพื่อนที่ชื่อว่าคุณเอวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านกันแต่ตอนนี้เรายังไม่มีบ้านอยู่เลย เราจะไปบ้านไหนอะเอ๊ะเอวาตรงนั้นมันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนี่ เราไปกันเลยไหม ไปกัน เราเราจะมา เอ้ยมันไม่ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่า เราเข้าไปดูกันว่ามีเจ้าของบ้านอยู่ในนี้ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เราจะเอาชีวิตรอดจากราชาภายในสองวันได้หรือไม่ มาดูกันเลย เราจะไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะเสกราชาก่อนนะทุกคน ตอนเนี้ยจะเราจะเอาพนักงานมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะให้มาใส่หมวกปาร์ตี้ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวที่มันโหดที่สุดก็คือราชามาหนึ่งตัวพอ เพราะว่าก็กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของ เราจะต้องรีบเข้าบ้านก่อน เพราะว่าราชามาเต็มเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเพื่อนข้างบ้านเราจะรอดไหมนะ เพราะเราอุตส่าห์เสกโต๊ะสนุกแล้วเขาก็ยังไม่ใช้ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยนะทุกคน มา พร้อมยัง เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรากับทุกคนก็จะใช้เลือดเป็น infinity หมดนะ เพราะว่ามันน่ากลัว เดี๋ยวทุกคนจะใช้เลือดเป็น infinity หมดเลยนะ อะไร เสร็จแล้ว เอ้ย ขอดูห้องน้ำหน่อย โอ้โห มีแต่โถส้วมไม่มีอ่างอาบน้ำ แล้วจะอาบกับอะไร เดี๋ยวเรา อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าบ้านของเราอ่ะ มันจะพอทนแรงของตัวราชาที่เราได้ข่าวมาว่ามันทำบ้านคนอื่นอ่ะ พังมาหลายรอบแล้วเราจะมาดูกันว่าบ้านเราจะทนได้ไหม อยากรู้ไหม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตอนกลางคืนกันเลย ตอนนี้เราก็เริ่มเกมกันแล้วนะ เราจะเอาตอนกลางคืนแค่ห้าสิบวินะทุกคน เดี๋ยวมันจะเวลาไม่ผ่าน มา เริ่มเลย อันนี้คือตอนกลางคืนแล้วนะทุกคน ก็คือราชามันอยู่แถวๆนี้เต็มเลย นี่คืออ่างน้ำนะ ทุกคน อย่า อย่า อย่าพรุ่งนี้ฉันจะออกไปเสกราชาเยอะๆเลยนะ พรุ่งนี้เราจะท้าทายกัน แต่วันนี้เราจะจะเสกแค่ตัวเดียวก่อน แค่นั้น เดี๋ยวเราจะมาหูกันว่าราชาอยู่ที่ไหน ทุกคนเห็นว่าราชาตรงนั้นไหม นั่นคือราชานะเพื่อนมันอยู่แถวแถวข้างบ้านเพื่อนเราเลยเห็นไหมบ้านเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นแต่บ้านราชาอยู่ตรงนั้นโอ้ my god เดี๋ยวเราจะออกไปสินู่นนะครับ นี่คือช้าแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเสกมาเพิ่มนะทุกคนเราจะเสกราชาเยอะๆสปอยอ่าได้แหลกทำไมอันนี้หกไม่พังเป็นไงเมื่อกี้ทุกคนเห็นมหัศจรรย์หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอ่ะอือหือเฮ้ยทุกคนมันใกล้บ้านเราเข้ามาเรากลัวบ้านพังเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ถึงตอนกลางคืนเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเสกสักประมาณสองสามตัวนะหนึ่งสองสามอ่ะสามตัวเอ้ยเมื่อกี้มันแหลกใช่ไหมตอนที่เราเสกเยอะมันจะแหลกนิดนึงทุกคนแต่ตอนนี้เราเสกสามตัวมันก็จะจะไม่แหลกพร้อมยังตอนกลางคืนสามสองสามสองหนึ่งไป let's go เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็แบบเราจะพาไปรีวิวห้องนอนกันเลยดีกว่าเพราะเรายังไม่รีวิวห้องนอนเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆนะทุกคนแล้วก็จะไปห้องนอนกันก็จะเฮ้ยเอวามาที่ห้องนอนแล้วทุกคน เอส ซี พี บุกบ้านแล้วแต่บ้านก็พังเย้บ้านทุกคนเห็นไหมบ้านพังเลยนี่คือตัวโหดของจริงบอกไว้ให้เราจะเราพิสูจน์มาให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบ้านมาวินจะพังไหมอยากรู้ไหมเฮ้ยบ้านมาวินมาวินจะมีรูมาวินมีรูบ้านมาวินพังแล้วทุกคนเห็นไหมพังสมชื่อเลยทุกคนดูดิเห็นไหมบ้านมาวินพัง บอกแล้วทุกคนเห็นไหม เอส ซี พี ไอตัวเนี้ยร้ายสมชื่อ โอ้โห โอ้ my god ซึ่งเรามาอยู่ อืม เดี๋ยวคืนนี้คือคืนสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ซ่อมบ้านอะไรมากมายก่ายกอง เพราะพวกเราก็กลัว ถูกไหมฝั่งนู้นคือกรี๊ดแตกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านหลบก่อน โอ้ย อะไรอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู เอส ซี พี กันว่าตัวนั้นหน้าตาลักษณะมันเป็นอย่างอย่างไร อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรใครทำอะไรกันครับเนี่ย ใครทำอะไร แมปเราสู้เปิดไปหมดเลย ใช่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้เราขอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย แต่ตัวนั้นมันจะให้เราเข้าอีกไหมอะทุกคน เราอยากรู้ ทุกคนอยากรู้ไหม เดี๋ยวเราเข้าใหม่กัน ว่ามันจะให้เราเข้าไหม หรือว่าไม่ มันได้เข้าไหมอะ เฮ้ย ให้เข้า ใช่ไหม เออ ใช่ ให้เข้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย